มีท่านผู้ชมนะครับเข้ามาถามผมว่า เวลายกตีนผีแล้วมันฝืดๆแล้วตีนผีไม่ค่อยลงนะครับตีนผีค้างบ่อยนะครับ ถ้าตีนผีท่านผู้ชมค้างบ่อยนะครับผมแนะนำให้ท่านผู้ชมลองมาเช็คดูตรงนี้ก่อนนะครับ ตรงขายกตีนผีตรงนี้นะครับบางทีมันอาจจะ งอขึ้นมานะครับแล้วก็ใช้ค้อนหรืออะไรตีกระแทกมันลงมานะครับให้มันตรงๆนะครับดูเหลี่ยมให้มันตรงๆนี่มันยังโค้งอยู่นะครับธรรมดาต้องตีลงแต่มันก็ยังยกไม่ฝืดก็เลยไม่ตีลงนะครับ สาเหตุบางทีที่มันเป็นประมาณนี้นะครับคือ ขอบยางนะครับ หรือยางหัวจักรมัน บวมมันขึ้นอืดนะครับยางรองหัวจักรเนี่ยมันบวมมันขึ้นอืดตำแหน่งเวลาเราเอาลงนะครับ เวลาเราลงแล้วก็ตรงขายกตรงนี้นะ สปริงดันกลับสปริงดันให้มันเข้ามาชิดๆแบบนี้มันหักหรือมันเสียหรือมันใช้การไม่ได้นะครับ พอมันหักแล้วมันเสียแล้วมันใช้การไม่ได้นะครับพอท่านผู้ชมยกหัวจักรลงมาเลยมันตัวนี้นะครับ ตัวยกตีนผีชุดอาจจะดันขึ้นไปข้างบนนี่มันมาชนข้างใดข้างหนึ่งนะครับมันมาชนฝั่งตรงนี้เพราะว่าตรงนี้มันสูงขึ้นมาใช่ไหม มันไม่ได้ลง ต่ำมาสุดอย่างนี้นะครับ พอมันไม่ได้ลงต่ำมาสุดอย่างนี้พอเรายกลงมาเลยมันก็จะมาชนตรงเหลี่ยมตรงนี้มันไม่ได้เข้าล็อกตรงนี้มัน พอไม่ได้เข้าล็อกตรงนี้ มันก็จะทำให้ตัวนี้นะครับชุดนี้นะครับมันเบี้ยวนะมันงอขึ้นมาด้านบนพองอขึ้นมาด้านบนเรายกตีนผีนะครับ ดันตีนผีขึ้นไปมันมาเบียดกับรูนี้มันฟิตนะครับมันพอมันฟิตมันก็ดันขึ้นไปบางทีมันก็ไม่ลงหรือมันลงมันก็จะฝืดนะครับ ถ้าท่านผู้ชมจากที่เป็นแบบนี้นะครับแบบว่าสปริงชุดที่ สปริงหักนะครับตัวที่ ดันให้กลับนะครับท่านผู้ชมก็ไม่ต้องไปซื้อสปริงก็ได้นะครับ แค่เอาเวลาเรา เอาเข่านะครับดันตัวนี้มานะครับดันชุดยกให้มันกลับมาทางเดิมมันก็จะต่ำแล้วนะครับ มันก็เหมือนกับเราเอาเข่านะครับนี่เวลาเราจะเอาลงเราก็เอาเข่าดัน ปั๊บมาอย่างนี้นะครับ พอดันปั๊บมาแล้วท่านผู้ชมก็จะเอาจักรลงได้ง่ายนะครับเห็นไหมเอาลงได้ง่าย มันก็เห็นไหมมันก็จะยกขึ้นมานะ นี่นะครับวิธีง่ายๆนะครับบางทีคือคนที่ทำเย็บผ้าเป็นใหม่ๆเขาอาจจะไม่รู้นะครับบางทีสปริงขายกของ ชุดยกตีนผีนี้มัน แบบว่า สปริงมันแบบว่ามันหักหรือมันหลุดหรือมันอะไรประมาณนี้นะครับ มันพอเรายกพอเราเอาจักรขึ้นมาแล้วหัวจักรนะครับ มันขึ้นมาแล้ว แต่ตัวนี้มันยังอยู่ลอยอยู่อย่างนี้ มันไม่ได้ลงมาสุดนะครับ ตัวล่มของ ยกตีนผีตัวกันไม่ให้น้ำมันไหลลงไปข้างล่างนี้ครับ เป็นล่มยกตีนผี ตัวนี้ พอไม่ลงไปที่สุด พอเราใช่ไหมมันอยู่อย่างนี้ พอลงไป เห็นไหม พอลงไปอย่างนี้มันบางทีมันไปชนนะครับ แล้วก็ขอแนะนำอีกนิดหนึ่งนะครับ ตัวนี้นะครับ บางทีตีนผี ต่ำตีนผี มันยกไม่สูงลองยืดตัวนี้ออกมานะครับ ก็เราไปคลายน็อตข้างใน ถ้าขันตรงที่ ด้านหลังนะครับ ขันตรงที่ด้านหลังฝาข้างหลังออกไป แล้วก็จะเห็นชุดนี้ แล้วก็คลายน็อตออก แล้วก็หมุนซ้ายยืดออกมาอย่างนี้นะครับ หมุนออกมาอย่างนี้ หมุนออกมาอย่างนี้ เผื่อมันสั้นนะครับ บางตัวนะครับ เพราะว่าเราไปซื้อจากมือสองมานะครับ หรือบางทีเราบางคน เอาตัวนี้มาใส่ผิดก็อาจจะเป็นไปได้นะครับ มันไม่ใช่ของมันหรือมันต่ำเราก็ลองมาปรับตัวนี้ยืดออกมาเผื่อมันได้ความสูง เพิ่มความสูงขึ้นมาอีกนิดหนึ่งนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสั้นๆนะครับ ก็จะมาแนะนำท่านผู้ชมนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็คงจะพอเอาไปแก้ไขนะครับ ปรับปรุงได้นะครับ วิธีเอาลงก็เอาเข่านะครับ ชนมาชนเข่า ป๊าบเข้ามาอย่างนี้แล้วก็ดันลงมาก่อนนะครับสำหรับ ชุดยกตีนผีของจากท่านใดที่สปริง ดันชุดยกตีนผีกลับนะครับ มันหักหรือมันหายหรือมันเสียนะครับ ก็จะเอาลงประมาณนี้นะครับ ง่ายๆสำหรับที่ คนเย็บผ้าเป็นใหม่ๆนะครับ ตีนผีแบบว่าขัดตีนผีไม่ลงตีนผีฝืดนะครับ ดูคลิปนี้ก็อาจจะช่วยท่านผู้ชมได้อีกนิดหนึ่งนะครับ